ใส่ปลาไหลลงไปเลยจ้าอุ้ยใหญ่ยุ่ยๆเลย
เดี๋ยวมันจิใหม่ก็ ผัดเผ็ดปลาไหลครับ มื้อนี้จิผัดเผ็ดปลาไหลครับ ขอน้ำมัน พริกแกงตำเองครับบางคนเกิดใส่บ่ใส่พริกแกง แต่ผมใส่พริกแกง โป้งโป้ง
ให้
อันนี้ <coughs> ซอสฝาเขียว ชูรส
ต่อไปเราก็จะใส่ปลาไหล
ปลาไหลครับ
ใส่ปลาไหลลงไปเลยจ้าอุ้ยใหญ่ยุ่ยๆเลยอ่ะ
มา
เออ
ให้ปลาไหลสุกก่อนนะครับจังใส่น้ำจะเห็ดแห้งเดี๋ยวมันสิเละ น้ำสักหน่อยเดี๋ยวมันสิใหม่ก่อน
รอสุกครับ
โอเคปิด ไม่ใช่
กระชายค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ
พริกไทย ใบมะกรูด บางคนก็ใส่กะเพราบางคนก็ใส่โหระพาแต่ผมสิใส่กะเพรามานี่แต่คนชอบ
อย่าใส่เยอะมันจะเป็นแกง
เดี๋ยวก็แห้ง พอดี ปิดไว้แป๊บนึง
เดี๋ยวเราปิดไว้สักครู่แล้วเราก็จะมาตักใส่จานกันเลยนะคะ
ครับมื้อนี้ผัดเผ็ดปลาไหลเข้ากันเรียบเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับ
วันนี้ใส่งบไปจักบาทจ้ะ
250ครับ
250กับคน9คนนะจ๊ะ
เพราะว่าปลาไหลมันแพงโลละ400ครับเอามาครึ่งโลกับของเครื่อง
กับแกล้มกับข้าวก็ได้นะคะ
ครับวันนี้
กินกับข้าวได้จ้าเราพร้อมแล้วไปเสิร์ฟกันเลย
ไปเสิร์ฟ
ไปเลยจ้า